ผมอยู่อ่าวยน อ่าวยน ไม่แน่อยู่ตรงไหนอะของภูเก็ต เอฟ ซี วันนี้แหละ ขอบคุณนะคะ อยู่แถวบนบนไหม หมายถึงอยู่แบบ ตั้งแต่ทางเข้าภูเก็ตไหม แบบเลยลงมาอีกก่อนถึงเมืองใช่ไหม สวัสดีนะคะทุกคน ให้เธอจางให้เธอได้ พี่อยู่แถวไหนเหรอ วันนี้อยู่แถวพันวาค่ะ เฮ้ย เลือดออกหรือ คอจะเป็นสิวหรือไง เฮ้ย บีบสิวแล้วหนึ่ง สวัสดีนะคะทุกคน โอ๊ะ โอ๊ะ อะไรเอ่ย เฮ้ย พี่อยู่แถวนั้นจริงดิ ใช่ค่ะ มันใกล้กันเหรอ พี่ไม่รู้อ่ะ มีสิวยังสวย มีตรงนี้นะคะ มันเพิ่งขึ้นมา แต่มันหลุดแล้วนี่ก็มีรอยสิวนะทุกคน นี่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะ การที่เราจะมีมีสิวมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียสมันเนาะ